สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านครับสวัสดีครับผม นี่นะครับวันนี้เราก็เจอกับควานโป่งนะครับควานโป่งกำลังตัดหญ้านะครับที่ถูกช้างที่เราย้ายขึ้นมาด้านบนนะครับนี่เป็นแปลงหญ้าอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เราได้ทำการตัดแล้วก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำนะครับ สวัสดีครับควานโป่งครับ นี่เราตัดหญ้าขึ้นไปให้แม่กำแพงใช่ไหมครับด้านบนใช่ไหมครับ คือพี่ชายนะครับ นี่คือ หลังโรงเรือนพ่อไผ่กระเชยนะครับแปลงหญ้าแปลงแปลงนี้นะครับนี่ครับตรงตรงตรงนี้นะครับเป็นที่พ่อไผ่กระเชยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่กำแพงฝั่งนี้นะครับ คือตัดออกจากสวนสดๆแล้วก็คมสดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่แม่กำแพงครับกลับมาแล้ว ของสงกรานต์ นี่ไปเลย แปลงหญ้าแปลงนี้นะครับ เขียวชอุ่ม พอควานตัดเสร็จนะครับควานก็จะ ลงเครื่องนะครับมาตัดแต่ง ตัวหญ้านะครับเพื่อที่จะให้เขาเสมอกันนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านใดนะครับถ้าเกิดว่า อยากสนับสนุนเป็น เอ็ม ร้อยหรือคาราบาวนะครับ เป็น เครื่องดื่มชูกำลังนะครับให้กับคุณโอ ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ ทำหน้าที่นะครับ เป็นผู้บรรยายไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยสลับกับควานหมูนะครับ นี่ปล่อยให้พี่ชายเขาเหนื่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปทำไอ้เสาอีกใช่ไหมครับควานหมูครับ ละลานเลยครับ นี่นะครับพวกผมอยู่กันนะครับก็มีมีแค่นี้ครับผมมีอยู่สี่ห้าคนหกเจ็ดคนนะครับ อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างก็ เป็นพี่เป็นน้องกันสบายนะครับ อย่างว่าของควานควานควานช้างที่รักช้างจริงๆนะครับเนี่ยดูครับความใส่ใจของเขาครับ หนึ่งเขาต้องไปหาหญ้า หาหญ้าเนี่ยหา ต้นไม้ต้นเพชรแล้วก็ต้น ต้นอะไรนะครับผมอีกอีกต้นหนึ่ง ต้นต้นนะครับที่ที่เราไปตัดกันครับ ที่เหมือนกับต้นพริกนะครับที่พี่ไปตัด ต้นท่อนอ่าครับต้นท่อน ต้นต้นไม้นะครับไปตัดมาปลูกไว้ให้ช้างนะครับ นี่วันนี้หลังจากตัดหญ้าแบงค์นี้เสร็จทำเสาต้นนี้เสร็จก็ ถ้ามีเวลาว่างจากตอนเย็นนะครับก็จะไป ไปตัดต้นท่อน และให้ช้างกินตอนคืนครับ มันต้องไม่กระแพงนี่ การเข้าแล้วครับ นี่ก็จะเป็นแปลงผักของควาญโป่ง จะมี ต้นอ้อยต้นกล้วย ต้นข้าวโพดเป็นแปลงเล็กๆทางเล็กๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม แม่กำแพงกินหญ้านะครับเดี๋ยวจะเอาหญ้าขึ้นไปให้แม่กำแพงนะครับ นี่ตัดภาพมาทางนี้ครับเจอแม่แม่กำแพงแล้วครับ สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีจ้ะแม่ ขอเสียงหน่อยจ้ะเสียง เสียงหน่อยจ้ะเสียง จ้าควานเบนเอาหญ้ามาให้หิวหญ้ายัง หิวหญ้าแล้วใช่ไหม แหมนะครับโอเค นี่ครับดูครับดูครับดูเด็กซนครับดูเด็กซนครับสงกรานต์ เฮ้ยงอนแล้วครับงอนแล้วครับงอนงอน ไปดอยครับ ไปดอย นี่ครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ควาญเบนซ์หน่อยครับ ช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงที่กำลังทดสอบนะครับผม ทำแบบทดสอบอยู่ครับ อีกนิดนึงนะครับควาญเบนซ์ก็จะผ่านแล้วครับดูครับเด็กซนครับ เด็กซนอยู่นี่นะครับเด็กซนครับ นี่ครับดูนะครับที่ว่าผมบอกว่าน้องสงกรานต์ยืนสวยครับนี่ครับ ช้างยืนสวยต้องยืนอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืนโยกแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ น้องสงกรานต์นี่ยืนสวยมากๆ นี่ครับ อร่อยไหมจ๊ะแม่ ครับ แม่กำแพงนี้นะครับ ยัง ห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่ใช่ห้าสิบครับยังหกสิบสี่สิบครับ เมื่อเช้าควานโป่งได้เข้าไปจับนมนะครับ แข็งนะครับ นมตั้งเต้าขึ้นมาใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นเป็นเป็น มันผิดวิสัยทัศน์ของช้างที่ที่ที่เขา ปกตินะครับ โอกาสที่ว่าจะได้ยินข่าวดีน่าจะมี มีดีนะครับ มีดีแหละ อาจจะได้ยินข่าวดีกันนะฮะ นี่ ฝากช่องด้วยนะครับ ควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผม นี่ครับ ควาญเบนซ์มีคลิปหรือทำอะไรก็จะติดต่อ จะกด ลงให้ดูนะครับ ลงคลิปลงอะไรให้ดู นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ นี่ นี่พายดอยของเราดูครับ เมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ควานต้าได้มาขัดงาให้พายดอยนะครับ ดูครับขาวจั๊วะ ใหญ่อวบสวยด้วยครับดูครับ นี่ครับ นี่คือ <coughs> สระน้ำ ตรงกลางนี้จะมีปลา ปลาสวายนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ปลาบึกนะครับ ทีนี้ ใครที่ได้เข้ามาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ ก็จะได้ มีอาหารปลานะครับ ก็จะได้เห็น เห็นมีปลาสวาย มีปลาบึกตัวใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่เกือบเท่ากับ เด็ก เด็กปหนึ่ง เด็กปหนึ่งนะครับ ประมาณเจ็ดขวบครับ นี่ครับ ก็จะมีสองสระ นี่ครับ นี่ บรรยากาศนะครับ หนูแม่กำแพงนะครับดูครับ นี่นี่นี่เรา เราอยู่ระยะไกลนะครับ ดูตูดของแม่กำแพงนะครับ เด่นมากเลยครับ <laughs> นี่ เจ๊กำแพงพายดอย พายดอยครับ พายดอยครับไปสวยเร็วครับไปสวย ครับไปสวยกันเร็ว ครับมาเร็วครับเร็วครับ ครับเร็ว ครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างครับผมเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ